สบายดีจ้าป้าลุง วันนี้เฮากะมาซื้อเครื่องกินเด้อจ้าพี่น้อง มาตลาดแลงเด้อพี่น้องเด้อ มาซื้อเครื่องกินมาสู่แม่เฒ่ากินนี่พี่น้อง แล้วกะสิแวะซื้อผักบัว หมากถั่วก่อน ผักบัวมีบ่หลาย
โอ้โห ไปไสล่ะ คือว่าโตกันหมดเนาะ เอามานี่เด้อจ้า
ซื้อหมากถั่วพี่น้องเอ้ย
มาตลาดแลง 5,000 บ่นี่ ยังหื้อเด้ เป็นกะว่าเด้ เอาตัวนี้ดีกว่าเนาะ
โดย ซื้อเครื่องแล้วก็คนกะหลายเติบพี่น้องเอ้ย คนกะบ่หลายส่ำมื้อห่อข้าวดอกพี่น้อง เพราะว่าเป็นมื้อพี่น้อง
มาตลาดกันทุกคน
มากะซื้อเครื่องกับข้าวกับน้ำเมือเมี้ยนกิน เพราะว่าอยู่เฮือนกะบ่มีหยังกินแหละ โดย
มะนาวก็เหลือหลายบ่
มะนาวกะเหลือสี่ห้าหมากนั่นแหละ
เผ็ดแห้งเด้อมะนาว
เห็นปลากะสิซื้อปลาต่อพี่น้องเอ้ย ปลาแบบปลาทะเล ปลานี่แหละพี่น้อง
ปลานิล ปลาหนอง ปลาน้ำของ ปลาน้ำของโล 25 ตัวนี้โล 30
ปลาขาวแล้วก็ปลานี่แหละพี่น้องเอ้ย ปลานิลตัวใหญ่
มันบ่ได้แล้วเดี๋ยวนี้ แต่ก่อนก็ค่อยนี่แหละ แต่ก่อนไม่มีปลา
มาซื้อปลา แม่เฒ่าเพิ่นว่าสิเอาพี่น้องเอ้ย เลาะเบิ่งก่อน เลาะเบิ่งว่าสิได้หยังแหน่เนาะพี่น้องเนาะ
เผ็ดนี่ เฮาเหลือบ่
หมากเผ็ดเนี่ยเหลืออยู่
อยู่ตู้เย็นได๋
โดย เครื่องขายกะหลายอยู่พี่น้องเอ้ย แม่น้อยกะมาเบิ่งปลาฮ้านนี้ต่อเด้อจ้า เสียงเพลงเด้อพี่น้อง ขอโทษขออภัยหลาย มาเลาะตลาดแลงมื้อนี้กะบ่มีหยังหลายพี่น้องเอ้ย มาซื้อของกิน สิเอาซื้อปลาเมือเอาะสู่แม่เฒ่ากินยามมื้อเช้า นี่พี่น้อง ลูกกะ แม่ค้ากะ ลูกกะห้องหลังเด้อพี่น้องเอ้ย ซื้อปลาเมือเอาะเลย กำลังสิเลาะซื้อเด้อพี่น้อง ได้ปลาแล้วกะได้อันหมากถั่วพี่น้อง ยังบ่ทันได้หยังหลายดอกพี่น้อง แม่น้อยเพิ่นว่าสิเลาะซื้อเลย
5,000 สองมัด 15 เออ สองมัด 15
อันนี้แม่น้อยก็สิมาซื้อหมูเด้อพี่น้อง หมูปิ้ง ออกมาก็ซื้อหมูปิ้งเด้อพี่น้องเอ้ย ซื้อหมูปิ้ง
ได้แต่ปลากับบักถั่ว
ซื้อปลากับบักถั่วพี่น้อง กับหมู บ่มีหยังหลาย เพราะว่ามันก็บ่มีหยังขายนะพี่น้อง มีแต่ผัก ส่วนหลายผัก แล้วก็
มาแล้วบ่ ได้เมือปลาเพิ่นนั่งน้ำหวาน
เอิ้นน้ำหวานไปคนเดียวเด้อพี่น้องเอ้ย มานำกันหาเพิ่นไปตามหลังหั้นนะ แม่น้อยกับน้องทองก็เข้าไปก่อน
ขายแนวใด
ซื้อเรียบร้อยแล้วพี่น้อง มันกำลังออกเมือ ซื้อกะบ่ได้หยังหลายพี่น้อง ได้ปลา แล้วกะปิ้งหมู หมักถั่วพี่น้องเอ้ย
ปลาหมดเลย พี่หวานสิซื้อหยังไง
จัก เขายังบ่ฮู้จ้ะ
นั่น บ่ได้มีหยังละหวานเลย
แม่น ฝนตก
ก็บอกพ่อว่าแบบ
มันบ่มี
หยัง
เฮากำลังออกเมือเด้อพี่น้องเอ้ย
ซื้อซาลาเปามาฝากอีนัทกันนะ มึงสิซื้อหยังมึงกะ
เดี๋ยวไปหาเพิ่นก่อน
โอ้ กูอยากเลี้ยวนะนี่นะสวย สั่งมาแต่ตลาดเรียบร้อยแล้วเด้อจ้าทุกคน แม่น้อยก็ได้ซื้อหมูเด้อพี่น้องเด้อ มากินก่อน อุ่นท้องก่อนจักเล็กจักน้อย เด็กๆ กับผม น้องนัด น้องทอง คั่วปูคั่วปลาก่อนพี่น้อง พ่อหวันพร้อม ข้อยก็สินั่งกินคนเดียวนี่แหละพี่น้องเอ้ย มาทุกคนมา โอ้ย มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ เด็กๆ เฮ็ดเวียกอยู่ลุ่มพี่น้องเอ้ย งุมเท้าๆ อยู่ก็อยากฮ้ายกับเจ้าอยู่ จักเฮ็ดหยัง ลุยคนเดียวเด้อ ใครก็เห็นหมูแล้วก็ เอ๊ะ หมูมันๆ ย่านอ้วน เอ้า ข้อยก็ลุยผู้เดียว เรื่องมะขามเปียก ผักแต่น้อยๆ ไว้หน่อยกว่า แม่เฒ่านี่เพิ่นบ่กินได้หมูนี่พี่น้อง เพิ่นบ่กินหมูพันธุ์ แม่เฒ่านี่เพิ่นบ่มัก เพิ่นเลือกของกินอยู่ได๋ แม่นบ่ เลือก เอ้า เลือกก็เลือก ล้างแล้ว นี่ปลาแม่งของ ข้อยก็ซื้อให้เพิ่นสองแบบนี้ ໄປຊະ ຫອມບົ່ວໄດ້ເນາະ ມີບໍ່? ລ້າງແລ້ວບໍ່?
ບໍ່ມີ.
ຖົ່ວກັນກັບຫອມບົ່ວໄປຊື້ມາ. ໃສ່ຫອມລວມນຳ ມັນຈັ່ງແຊບພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມາເບິ່ງດູ. ຜັກກໍໃຫ້ສອງເສັ້ນ ຄືເຂົາຊິລວຍເລີຍເນາະ ເຂົາໃຫ້ຜັກເນາະ ສອງເສັ້ນຄັກແນ່ເລີຍ ຕາຍ. ໃຫ້ນ້ອຍໃຫ້ຍ່ອຍເລີຍ ຜັກສອງເສັ້ນ. ກິນບໍ່ປາກບໍ່ເວົ້ານີ້ແຫຼະ ອາລົມບໍ່ຢາກດີມື້ນີ້ ຝົນມາແລ້ວວິນຫົວພີ່ນ້ອງ.
ໃໝ່ໆເລີຍໄດ້ໝາກຖົ່ວ ກອບເລີຍ. ບໍ່ເວົ້າບໍ່ປາກເດີພີ່ນ້ອງເດີ ຄລິບນີ້ເດີ. ມາແຕ່ຕະຫຼາດແລ້ວກໍຫິວເລີຍ ກິນຢ່າງດຽວ. ບໍ່ສໍ້ນຳໃຜເນາະ ຄ້ານວຸ່ນວາຍນຳຄົນ. ເຈັບເສັ້ນວຸ່ນວາຍນຳຄົນໄດ້ກັນເນາະ. ເນາະ ຄັບ. ແຈ່ວມະຂາມປຽກ. ແຊບເດີພີ່ນ້ອງເດີ ແຊບເດີ. ລາເລີຍເດີຈ້າ ຄລິບນີ້ກໍພໍ້ກັນຄລິບໃໝ່ນະຈ້າທຸກຄົນ ລາໄປກ່ອນຈ້າ.